สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรู้กับสหเวชมธนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์น็อตและ
อาจารย์ฝนค่ะ
ในตอนสร้างสุขภาพดีให้เด็กน้อยค่ะ
สร้างสุขภาพดีให้เด็กน้อยก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะไปสร้างสุขภาพให้ดีได้ยังไงนะคะ เรามารู้จักกับสมองและพัฒนาการของเด็กก่อนเนาะ สมองของเรามีหน้าที่เป็นเหมือนกับศูนย์บัญชาการ ก็คือรับข้อมูล รับข้อมูลต่างๆเข้ามาทางด้านตา หู จมูก ลิ้น หรือสัมผัส ผ่านขึ้นมาที่สมอง สมองก็จะประมวลผล แล้วก็ส่งคำสั่งออกมาเพื่อให้มีการขยับร่างกาย ต้องส่งไปที่ไหนคะ ถึงจะขยับร่างกายได้
กล้ามเนื้อค่ะ
ถูกต้องค่ะ เราก็จะส่งไปที่กล้ามเนื้อ อย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าเกิดว่ามีของเล่นวางอยู่ใช่ไหมคะ โอ้สีสวยจังเลย มีเสียงเร้าใจมาก เด็กก็จะมองเห็นได้ยิน สมองก็จะสั่งการว่า อ๋อ ยกหัวขึ้นดูสิ เขาจะเอื้อมมือไปหยิบของเล่นนั้นๆนะคะ ทีนี้ถ้าอวัยวะต่างๆของร่างกายเขาไม่สามารถรับสัมผัส ไม่สามารถมองเห็น ไม่สามารถได้ยิน เขาก็จะไม่ได้รับรู้ว่า เอ๊ะ เราควรจะทำอะไรดี หรือว่าสมองเขามีพยาธิสภาพ ก็ไม่สามารถประมวลผลได้ว่า อ๋อ เอื้อมไปหยิบดีไหมนะ นะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อมีปัญหา กล้ามเนื้อเกร็ง ก็จะหยิบไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งอวัยวะต่างๆ สมองต่างๆ มีปัญหาก็จะทำไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ ถ้าสิ่งภายนอกไม่มีกระตุ้นใช่ไหมคะอย่างเช่นยังไงคะ
อ่า
อาจารย์น็อต
อย่างเช่นเด็กอยู่ในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานนะคะแล้วก็เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปมีสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ
อ่าฮะ ค่ะ
ไม่ไม่มีโอกาสได้สำรวจสิ่ง่แวดล้อมนะคะ
ใช
เพราะว่าต้องนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลเท่านั้น
ใช่ ค่ะ เพราะว่าไม่มีแบบสัมผัสจากแม่ ไม่มีเสียงของแม่มากระตุ้นเนาะ สิ่งแวดล้อมจากภายนอกก็เลยไม่กระตุ้นให้เขาแบบอยากทำการเคลื่อนไหว ก็เลยจะเคลื่อนไหวได้น้อยกว่า หรือว่าพัฒนาการช้ากว่าเด็กที่มีการกระตุ้นจากคุณพ่อคุณแม่ ทีนี้ถ้าในวัยเด็กอายุน้อยกว่า สาม ขวบ เขาจะมีการพัฒนาของสมองสูงมากๆเลยเนาะ แม้ว่าเด็กที่จะมีพยาธิสภาพที่สมองเหมือนกับขาดออกซิเจนระหว่างคลอดหรือคลอดก่อนกำหนดเนี่ย ในช่วง สาม ปีแรกเนี่ย สมองสามารถที่จะปรับตัว มีการเชื่อมต่อของเส้นใยประสาทได้ดีขึ้นมีแบบเส้นใยที่แตกมาเพิ่มเติม เขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์น็อต
Plasticity
ค่ะ มีการ synapse ที่ต่อกันได้ดีขึ้น มี plasticity ดีขึ้นในช่วง สาม ปีแรกนะคะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงสำคัญมากๆเลยสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ
ใช่นาทีทองค่ะนาทีทองที่จะกระตุ้นให้เขาแบบทำพัฒนาการต่างๆได้ดี
อืม ทั้งในด้านของพัฒนาการการเคลื่อนไหว
ใช่
แล้วก็พัฒนาการด้านอื่นๆ
ทีนี้พัฒนาการของเรามีสี่ด้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดใหญ่ก็คือเหมือนแกนกลางลำตัวนะคะแขนขากล้ามเนื้อมัดเล็ก
แขนขา มันเล็กก็คือมือใช่ไหมมือ
ใช่มือค่ะอันที่สามก็คือเรื่องอารมณ์สังคมนะคะอันสุดท้ายเป็นเรื่องภาษาก็จะมีสองแบบใช่ไหมคะอาจารย์น็อตภาษาที่เข้าใจภาษาฟังแล้วรู้เรื่องกับการที่จะพูดออกมาใช้ภาษาออกมาซึ่งในฐานะที่เราเป็นนักกายภาพบำบัดใช่ไหมคะเราก็จะเน้นกระตุ้นหรือว่าส่งเสริมนะคะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือแกนกลางลำตัวแล้วก็แขนขา
อืม ค่ะ อืม พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะในเด็กเราก็จะเริ่มพัฒนาจากแกนกลางลำตัวนะคะเริ่มแต่ชันคอได้นะคะจนถึงเดินเนาะช่วงเวลาที่พัฒนาการมากที่สุดก็คือช่วงขวบปีแรกนะคะเริ่มจากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยจนกระทั่งเดินได้นะคะแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะในทุกคนเนี่ยจะมีลำดับเหมือนกันก็คือชันคอกลิ้งคว่ำนะคะลุกขึ้นนั่งยืนแล้วก็เดินนะคะแต่อัตราและความเร็วเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละคนขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมแล้วก็การพัฒนาการของสมองที่จะมาทำให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มีพัฒนาการมากขึ้นค่ะ
ทีนี้มาที่การเคลื่อนไหวของมนุษย์นะคะในไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เนาะก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่สองแบบนะคะขึ้นอยู่กับการระดับของการควบคุมของร่างกายถ้าเกิดว่าเป็นตอนแรกเกิดการควบคุมก็จะอยู่ระดับก้านสมองก็จะเป็นลักษณะการตอบสนองแบบอัตโนมัติหรือว่า reflex เนาะเราเรียกกันง่ายๆคือ reflex นะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการควบคุมจากสมองก็คือเป็นการเคลื่อนไหวแบบที่ตั้งใจที่จะเอื้อมไปหยิบของกำมือนะคะแต่ถ้าในเด็กเล็กที่เป็น reflex อาจารย์น็อตเคยเห็นไหมคะที่เด็กเล็กๆแล้วแบบว่าเราแตะมือเข้าไปเขาก็กำเลยเนาะ
อ๋อกำแน่นเลยกำไม่ปล่อยเลยเอานิ้วออกมายากมาก
ใช่ ใช่ อันนี้เป็น reflex นะคะ เด็กไม่ได้ตั้งใจจะเคลื่อนไหวแบบนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตรวจประเมินนะคะ เราสามารถจะแยกการเคลื่อนไหวได้ว่า เอ๊ะ ความสามารถการควบคุมของเขาเนี่ยมาถึงระดับของสมองแล้วหรือยัง ก็ดูจากการเคลื่อนไหวที่แสดงออกมา ทีนี้ในเด็กที่คลอดก่อนกำหนด หรือว่าน้ำหนักตัวน้อยเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงเนาะที่จะมีความผิดปกติของสมอง อาจจะมีพัฒนาการล่าช้า หรือว่าเป็นเด็กสมองพิการหรืออะไรต่างๆ เกิดขึ้นมาได้ ซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะว่าในช่วงสามปีแรกเนี่ยถ้าเรากระตุ้นเขาเยอะๆ เด็กพวกนี้ก็จะมีพัฒนาการทางด้านการเคลื่อนไหวดีขึ้น
เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็มีส่วนสำคัญนะคะในการที่จะช่วยส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการที่เร็วมากขึ้นหรือที่อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ย
แรกๆอาจจะเคลื่อนไหวได้ช้าหน่อย แต่ว่าพอมีการฝึกซ้ำๆเนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมต่อที่แข็งแรงขึ้น
สิ่งแวดล้อมมีส่วนสำคัญมากๆใช่ไหมคะในการที่จะส่งเสริมพัฒนาการของเด็กนะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมให้กับเด็กในการเคลื่อนไหวแล้วก็ให้โอกาสเด็กเคลื่อนไหวอย่างอิสระมีข้อแนะนำกิจกรรมทางกายนะคะก็แนะนำเอาไว้สำหรับเด็กแรกเกิดถึงห้าปีนะคะก็ควรที่จะมีกิจกรรมทางกายสะสมตลอดทั้งวันเนี่ยอย่างน้อยวันละหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีอ่ะพักแล้วก็ไปทำอีกห้านาทีนะคะผู้ปกครองตอนเด็กเล็กๆเป็นทารกเนี่ยเราก็ควรจะส่งเสริมกิจกรรมทางกายโดยให้ทารกเล่นในท่านอนคว่ำนะคะแล้วก็งดการจับให้ทารกอยู่นิ่งๆนานๆอย่างเช่นให้นั่งในรถเข็นเป็นระยะเวลานานซึ่งจะทำให้เด็กขาดโอกาสในการเคลื่อนไหวแล้วก็การสำรวจสิ่งแวดล้อมสำหรับในเด็กที่อายุ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ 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 อืม
หนึ่งถึงสอง ปี นะคะก็เช่นเดียวกันกิจกรรมทางกายสะสมหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีแต่ก็มีอีกข้อหนึ่งที่ควรจะระมัดระวังก็คือเราไม่ควรจะให้ดูจอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อแม่ก็จะจะนิยมให้เด็กดูจอนะคะเพราะว่าเด็กจะอยู่นิ่งเนาะ
ทั้งในเรื่องของการที่มีกิจกรรมน้อยลง แล้วก็ในแง่ของสมองด้วยเนาะอาจจะทำให้มีลักษณะของสมาธิสั้น
ใช่
ได้ด้วยนะคะ
ค่ะถ้าถ้าเด็กอายุ สามถึงห้า ปีนะคะตอนนี้เขาก็จะมีโอกาสได้เล่นอย่างอิสระนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองควรจะเปิดโอกาสให้เขาเล่นอย่างอิสระในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยเนาะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้เขาได้มีการเคลื่อนไหวในหลายๆด้านอย่างเช่นการปีนป่ายการกระโดดการวิ่งเป็นต้น
การตรวจประเมินเด็กเนาะให้รู้ว่าเอ๊ะเขามีความผิดปกติหรือมีความเสี่ยงต่างๆมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่เพื่อให้กระตุ้นให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการตรวจง่ายๆเนาะก็จะมีการยกแขนนะคะหรือว่าเหยียดศอกดูว่ามีการเกร็งมากกว่าปกติไหม
เพื่อที่จะดูว่าสมองพัฒนาการในระดับไหนใช่ไหมคะ
อ่ามาถึงระดับไหนแล้วอาจจะมีเรื่องของการตรวจการมองเห็นการได้ยินด้วยกายภาพบำบัดทางด้านเด็กเราก็จะมีบทบาททั้งส่งเสริมป้องกันและรักษานะคะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนกังวลว่าเอ๊ะลูกของเราเนี่ยมีพัฒนาการช้าหรือเปล่ามีความเสี่ยงหรือเปล่า
ถ้าคุณพ่อคุณแม่กังวลนะคะก็สามารถที่จะมาปรึกษากายภาพบำบัดนะคะแต่เป็นในเชิงของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เราจะสามารถที่จะแนะนำวิธีการส่งเสริมการเคลื่อนไหวได้
ค่ะก็กรอกเข้ามาใน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะคะแล้วก็เราจะโทรไปนัดหมายเวลาที่จะให้มาตรวจประเมินหรือว่าแนะนำเบื้องต้นให้นะคะก็จะมีการใช้ของเล่นเนาะหรือว่าใช้ผู้ปกครองนี่แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นของเล่นที่ดีที่สุดสำหรับลูกเลยเนาะถ้าสมมุติเราอยากจะกระตุ้นให้เขามีการเงยคอทำยังไงคะอาจารย์น็อต
เราก็ให้ของเล่นสูงขึ้นหน่อย
อ่าใช่ก็คือให้เขานอนคว่ำเนาะถ้าเป็นแบบ ศูนย์ถึงสาม เดือนก็ให้เป็นนอนคว่ำ
ใช่นอนคว่ำแล้วก็ยกของเล่นขึ้นมาสูงๆให้เขาสนใจ
ใช่ ค่ะหรือหน้าคุณแม่ไปใกล้ๆเขาให้เงยหน้าแล้วก็คุยคุยกับเขาก็ได้เรียกชื่อเขาก็ได้นะคะ
อันนี้ก็เราฝึกชันคอใช่ไหมคะฝึก่ชันคอ
ใช ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่า สี่ถึงหก เดือนเราอยากจะพลิกตะแคงตัวทำยังไงดีคะ
เราก็
เอาของเล่นไปไว้ด้านข้างเนาะอ่าจะไปด้านไหนก็ย้ายไปด้านนั้นนะคะ
ย้ายของเล่น อ่าย้ายของเล่นไป ใช่
คุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่าน้องยังไม่มาอย่าเพิ่งรีบจับให้น้องไปเนาะเราอาจจะต้องเอาของเล่นวางแล้วก็รอเวลาสักนิดนึงนะคะให้น้องเขาแบบหันไปมองประมวลผลนิดนึงในสมองว่าเออมันน่าสนใจน่าไปหานะแล้วก็พลิกตะแคงไปแต่ถ้ารอเวลารอแล้วรอเล่าน้องก็ยังไม่ไปเราก็อาจจะช่วยสะโพกช่วยให้มากขึ้นคือเราจะต้องช่วยให้น้อยที่สุดเท่าที่เขาจะเคลื่อนไหวได้
เปิดโอกาสให้เขาเคลื่อนไหวเอง
ใช่กับเราได้ให้เขาฝึกให้สมองมีการเชื่อมต่อเส้นใยประสาทเนาะการที่เราตรวจประเมินได้ตั้งแต่แรกกับการให้การรักษาตั้งแต่
ก่อนสามขวบ
ใช่แล้วก็จะส่งผลดีกับเรื่องของสมองทั้งในด้านของพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดใหญ่และด้านอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่ว่าน้องจะมีปัญหาที่สมองหรือไม่ก็ตาม ถ้ายิ่งกระตุ้นเยอะเขาก็จะพัฒนาได้เร็วเนาะเหมือนที่อาจารย์น็อตบอกว่าตามลำดับเป็นเหมือนกันทุกคน แต่ว่าความเร็วที่ทำได้จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับการกระตุ้นของเรา
ใช่ค่ะสิ่งแวดล้อมสำคัญมากนะคะเราปรับตัวเข้าหาสิ่งแวดล้อมตั้งแต่แรกเกิดเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้เขามีการเคลื่อนไหวมากที่สุด
ใช่ค่ะ สุขภาพดีสร้างได้ตั้งแต่เด็กนะคะ
สุดท้ายนี้ฝาก AHS THAMMASAT Channel ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยค่ะ
ค่ะ อี พี นี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ